ต่อนะฮะเมื่อกี้เผลอกด stop ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต่อได้ อ่า ก็อย่างที่พูดไปในคลิปที่แล้วนะฮะว่าคนก็จะเดินทางกลับกันเยอะ นะครับ ก็ใกล้ปีใหม่เนาะคนก็จะเดินทางกลับเยอะมาก นี่นะครับผู้คนแน่นเลย นะครับแน่นทุกที่นั่งนะฮะ ก็เหมือนเป็นการเช็ดกระจกนะครับนะพอเราเช็ดกระจกเช็ดข้างๆเพื่อให้สะอาด นี่นะครับ ผู้คนเยอะมากเลย บางคนเนี่ยมาไปทำงานที่ต่างจังหวัดและกลับกรุงเทพนะครับเพราะว่าบ้านเขาอยู่ที่นั่น แต่บางคนเกิดมาแล้วเนี่ยเออ บ้านอยู่กรุงเทพแต่ก็ต้องไปเรียนที่ต่างจังหวัดก็มี นะครับนะ ก็นี่นะครับ วันนี้ผู้คนก็จะเดินทางเยอะนะครับ คือมันเริ่มเดินทางเยอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับทั้งเที่ยวล่องเที่ยวขึ้น นะฮะ โอ้โห แน่นทุกที่นั่งเลย นะฮะ ก็บ้านผมก็อยู่ชุมแสงนะฮะผมก็ฉลองกับครอบครัว ก็นี่แหละครับวันธรรมดาที่คนจะเดินทางกลับเยอะ กลับบ้านเกิดนะครับอย่างเช่น บางคนอยู่ในนครสวรรค์ก็คือบ้านผมนี่แหละ ผมอยู่ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ผมถ่ายอยู่ปัจจุบัน แล้วก็ อย่างบางคนบ้านก็อยู่ ลพบุรี อย่างนี้นะฮะ สามครึ่งสองครับ ก็เป็นงานคุยกันระหว่างแม่ค้า ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในวันที่คนเนี่ย เริ่มเดินทางทยอยกลับบ้านเกิด บางคนบ้านอยู่แค่กรุงเทพเอง แต่ก็ต้องนั่งรถไฟมาไปทำงานที่ต่างจังหวัดอย่างเช่นอ่ะพิจิตรพิษณุโลกเป็นต้น นะครับ นี่นะครับ หนึ่งสามห้าหกเนี่ยคนแน่นทุกตู้เลย แต่วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราน่าจะไม่ได้เห็นภาพพวกนี้ เพราะอะไรเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มทยอยกลับกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็วันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็ปลืนนะครับ สามสี่วันคนก็จะเดินทางกลับกัน นะฮะ ก็นี่ก็เป็นรถเร็วนะฮะช่วงห้าโมงเช้า จะเรียกว่ารถช่วงเที่ยงก็เรียกได้ไม่เต็มปาก นะครับเพราะว่ามาถึงตอนห้าโมงสี่แปดออกเที่ยงสามนะฮะ จะพูดว่ารถเที่ยงเนี่ยมันก็ พูดไม่ได้เต็มปากเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แค่ห้าสิบอะ รถจะจอดนานหน่อยนะฮะประมาณสิบห้านาที ก็ผู้คนก็เดินทางเยอะเลยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะว่าบ้านบางคนเนี่ยก็อยู่ในกรุงเทพเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเกิดที่กรุงเทพแต่เขาก็ต้องมาทำงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ พอถึงวันปีใหม่เนี่ย คนก็จะเดินทางกลับกันนะครับ เดินทางกลับเพื่ออะไรหลายคนสงสัยเดินทางกลับเพื่อไปเฉลิมฉลองปีใหม่ที่บ้านเกิดตัวเอง อย่างเช่นบางคนอาจจะอยู่กรุงเทพก็กลับไปที่กรุงเทพ บางคนอยู่อยุธยาก็ไปอยุธยาอยุธยาอย่างนี้เป็นต้น ส่วนผมเนี่ยอยู่นครสวรรค์อยู่แล้ว นะครับผมก็อยู่ที่ชุมแสงนี่แหละที่ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็เป็นสถานีรถไฟชุมแสงนะครับ ตั้งอยู่ในตำบลชุมแสงอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะ ชุมแสงก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับไม่ใช่เมืองใหญ่มากแต่คนก็จะเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะหน่อยเป็นบางครั้งบางคราว ก็ถามว่าชุมแสงมีอะไรให้น่าเที่ยวไหม มีเยอะครับนะ ถ้าใครได้ดูเรื่องกงกรรมเนี่ยจะรู้ นะครับว่ามีหลายที่มากอย่างเช่น งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง ร้านอัศวะรุ่งเรืองพาณิชย์เป็นต้นแล้วก็อะไรอีกอะเยอะแยะครับของกินอ่ามีของกินด้วย ของกินก็มีหลายอย่างครับนะ เอาไปเป็นของฝากให้ครอบครัวได้ นะครับ มีทั้งไอติมก๋วยเตี๋ยวมีหมดครับนะ รวมถึงขบวนประเพณีนะครับที่เล่นในงานงิ้วก็จะมีเอ่อมังกรสิงโต เองกอ อย่างนี้นะครับนะ คือต้องบอกนะครับว่าเองกอของชุมแสงเนี่ยจะเล่นไม่เหมือนที่อื่น ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับก็เพราะว่าการโค้งไม้ท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิง นะครับถ้าใครได้มางานงิ้วชุมแสงจะรู้ว่าอ๋อเองกอชุมแสงเขาเล่นแบบนี้นะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับผมมีคลิปไปดูได้นั่นแหละจะเล่นไม่เหมือนที่อื่น ไม่เหมือนของบางมูนาคด้วยนะครับนะ บางมูนาคเล่นอีกแบบหนึ่ง ชุมแสงเล่นอีกแบบหนึ่ง แต่ช้าก่อน ตรุษจีนปากน้ำโพนครสวรรค์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเองกอเนี่ยก็เล่นคล้ายๆกับบางมูนาค นะครับ แต่ท่าทางเนี่ยจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันตรงนี้แหละ ชุมแสงเนี่ยถามว่าเป็นอำเภอที่ดังที่สุดในนครสวรรค์ไหมก็ใช่ครับนะใช่เลยนะครับเพราะอะไรถึงดังเพราะว่าเป็นเมืองเองกอนะครับ เองกอก็คือร้อยแปดผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน ที่เออสมัยราชวงศ์เนี่ยแบบ อะไรอ่ะ จะพูดว่าไงอ่ะกดขีดข่มเหงประชาชนทำให้ผู้กล้าหนึ่งร้อยแปดคนเนี่ยต้องไปรวมตัวกันที่เขาเหลียงซานนะเขาเหลียงซานนะครับนะ คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย คนแรกเลยนะเขาเสียชีวิต แล้วก็มีหนึ่งคนมาเพิ่ม จากเหลือร้อยเจ็ดก็เป็นหนึ่งร้อยแปดจนถึงปัจจุบัน นะครับ เองกอก็จะมีท่าทางที่แตกต่างกันไปในแต่ละแต่ละในแต่ละจังหวัดนะฮะ นะครับ ชุมแสงเนี่ยก็จะแตกต่างออกไป นะครับแต่ชุมแสงก็สวยนะครับนะเองกอเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยจะสวยมาก ถ้าใครในดูคลิปของผมนะฮะจะรู้เลยผมลงไว้แล้ว ลองไปเปรียบเทียบกันได้นะฮะระหว่างชุมแสงกับบางมูลนากเนี่ย อันไหนมันเล่นได้สวยกว่ากัน คือมองได้สองแบบแบบที่หนึ่งคือสวยทั้งคู่ แบบที่สองคือ ชุมแสงสวยกว่า อย่างนี้นะฮะ อย่างที่บอกเขาว่าคนเรามันมีความคิดต่างกันต่างมุมมอง นะครับจะให้เหมือนกันทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็รอเวลาออกนะฮะอีกประมาณหลายนาทีอยู่ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ารถรอนานเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะครับไม่ได้รอหลีกกัน แต่รอเวลาออกเท่านั้นเองเพราะว่า หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะเป็นรถที่จอดนานที่สุดแล้วในสายเหนือ จอดชุมแสงเนี่ยนานสุด นะครับประมาณสิบห้านาที หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็เช่นกันครับนานสุดเลยสิบห้านาทีเช่นกัน ส่วนขบวนอื่นๆเนี่ยขั้นต่ำแค่หนึ่งนาที นะครับแค่หนึ่งนาทีเลยอย่างสมมติว่ามาถึงตอน เอ่อ บ่ายโมง ออกบ่ายโมงหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ ทุกสถานีเนี่ยมีเวลาของมัน นะครับนะ อย่างสมมติว่าหนึ่งหนึ่งสองที่จอดอยู่ขนาดเนี้ยมาถึงตอนห้าโมงสี่แปดออกตอนเที่ยงสามจอดประมาณสิบห้านาทีอย่างนี้เป็นต้น นะครับโอเค ทีนี้เนี่ย ร้อยแปดผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซางเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้ประวัตินะครับไปหาดูได้ ถ้า search หาใน Google เนี่ยมันจะมีแต่แบบว่า อะไรอะ แบบเป็นหนังสือขายมากกว่าหนังก็มีนะครับนะไปหาดูได้ แล้วคุณจะเข้าใจนะครับว่าทำไมถึง ได้ชื่อว่าร้อยแปดผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซางก็คือเป็นโจรนั่นแหละปะทะกับทหารนะครับ สาเหตุที่เขาทำกันเนี่ยก็เพราะว่าเอาเงินปล้นคนรวยเนี่ย ไปปล้นคนรวยแจกคนจนนะครับนะ ก็แบบเหมือนอิจฉา แบบ พระราชพระราชวงศ์อ่ะกดขี่ข่มเหงประชาชนในยุคที่ว่าตอนนั้นน่ะยังครองเมืองแบบ มั่วๆซั่วๆถ้าถ้าผู้ผิดขออภัยเนาะ นะครับ ก็มีการควงไม้มีการตีกลองทาหน้าปกปิดหน้าตัวเองนะครับ นะ แล้วหลู่จุนอี้นี่แหละก็ อะไรอะเหมือนโดนจับ เหมือนจะโดนประหารแต่ก็ไม่โดนนะครับเพราะว่าร้อยแปดผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซานเนี่ยไปช่วยได้ไว้ไปช่วยได้ไว้ทันก็เลยครบ หนึ่งร้อยแปดผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซาน นี่เป็นประวัติของเมืองจีนนะครับนะที่เขานำมาสืบทอดต่อให้คนไทย นะครับ ฮะ โอเค ยังไม่ออกนะฮะก็จะยืนนานๆหน่อย ยืนนานมาก ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเผลอกด stop ไปไม่เป็นไรเราต่อได้ นะฮะ ก็ อย่างที่บอกเขาว่าช่วงปีใหม่เนี่ยคนก็จะเดินทางกลับกันเยอะนะครับรถไฟเที่ยวล่องเนี่ยอย่างวันเนี้ย อาจจะมีคนเยอะแต่พอวันต่อไปเนี่ยวันที่สามสิบไม่ก็สามสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะโล่ง เพราะอะไรผมถึงพูดอย่างนี้ล่ะเพราะว่าคนเดินทางกลับกันหมดแล้วไง ถ้าเป็นเที่ยวขึ้นเนี่ยจะเยอะหน่อยอย่างเช่น รถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย คนก็อาจจะเดินทางเยอะ นะครับขบวนเจ็ดด้วยนะฮะ รถธรรมดาสองศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งก็มี นะครับหนึ่งศูนย์เก้านี่ยิ่งแล้วใหญ่ นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะฮะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะไม่ได้ไปไหน ก็เลยมาถ่ายรถไฟได้ อย่างที่บอกครับว่าเราจะไม่ยุ่งอะไรกับใครทั้งนั้น สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเดินทางรถไฟเนี่ย เที่ยวขึ้นนะครับพรุ่งนี้เนี่ยในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะมีการเปิดขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารนะครับสี่ขบวนก็คือกรุงเทพศิลาอาสน์กรุงเทพอุดรกรุงเทพอุบล และกรุงเทพเชียงใหม่นะครับนะ สองสายละสองขบวน สายเหนือสองสายอีสานสองสายใต้ไม่มีครับ โหสายใต้เขาเดินทางเยอะนะ โดยเฉพาะรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ ขวัญใจคนจนนะครับนะ ขวัญใจคนจนเลยต่อให้จนแค่ไหนก็ต้องขึ้น นะครับนะ รถเร็วหวานเย็นก็มี เพราะว่ารถธรรมดาหวานเย็นก็มี ด่วนพิเศษหวานเย็นยังมีเลย แล้วรถด่วนหวานเย็นจะไม่มีเหรอมี เนี่ยยานหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็เรียกว่ารถเร็วหวานเย็นได้ ทำไมถึงพูดล่ะ ก็สมัยก่อนอาจจะมีแค่ เอ่อของเย็นๆนะครับอย่างเช่นพวกน้ำแข็งใสเป๊ปซี่โค้กอะไรอย่างเงี้ย ในยุคที่ว่าตอนนั้นอาจจะไม่มีข้าวขายมีแต่เครื่องดื่มขายไง ไม่มีพวกแอลกอฮอล์นะฮะนะ ก็เลยเรียกว่ารถเร็วหวานเย็นได้เต็มปากและรถธรรมดาหวานเย็นได้เต็มปาก สงสัยต้องกำจัดอะไรบางอย่างซะแล้ววะ นะครับ เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดนะฮะเราจะจัดชุดใหญ่กัน ชุดใหญ่หมายความว่าไง เราจะมีการจุดประทัดจุดพลุให้สวยงาม นะฮะ เราจะเฉลิมฉลองกันในวันนั้น ในเวลาเที่ยงคืนตรง นะครับผมก็จะเริ่มจุดประทัดกันแล้ว เดี๋ยววันนั้นนะฮะผมจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ถ้าถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายได้แต่ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ขออภัยเนาะนะครับนะ วันนั้นจะเป็นการจัดเต็มขบวนรถไฟด้วยอ่า จะถ่ายตั้งแต่เช้ายันมืด ตีสามนะฮะกว่าจะได้นอน ในวันนั้นนะฮะสามเอ็ด รอดูได้เลย จัดเต็มให้ท่านผู้ชมแน่นอนทั้งวันทั้งคืนครับนะ จะเริ่มที่ขบวนอะไรนั้นต้องรอติดตามขอไม่สปอย นะฮะขอไม่สปอย แต่มีหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใบให้นะไม่ได้เป็นสปอย ใบให้นะครับแค่สองขบวนนี้มีแน่ๆส่วนขบวนอื่นจะมีหรือไม่ รับชมกันได้ในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้ อีกสองวันนะครับ ใครที่จุดประทัดเราคือเพื่อนกัน ถ้าใครไม่จุดก็เรื่องของเขา เพราะว่าเราจุดเพื่อเฉลิมฉลอง ต้อนรับปีใหม่หกหก เดี๋ยววันนั้นจะจัดชุดใหญ่ อย่าขึ้นนะแต่ว่าบ้านเกิดอยู่นี่ นะฮะเพราะว่าในกรุงเทพก็มีครอบครัวหนึ่งเป็นญาติกันนะครับนะ ก็เลยอยู่นี่ดีกว่าอยู่ชุมแสงสบายใจสุด รอดูเลยนะฮะวันที่สามสิบเอ็ด จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ อ่า ทั้งรถไฟทั้งพลุประทัด รอติดตามได้เลย นะฮะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณนะครับที่กด อ่า โอเคได้เวลาออกแล้วฮะ คนก็จะเดินทางกลับกันเยอะนะฮะช่วงนี้ แต่ในวันที่สามสิบเอ็ดหรือสามสิบเนี่ยอาจจะโล่งในส่วนของเที่ยวล่อง เที่ยวขึ้นอาจจะเยอะ นะครับ นะ ผมใบ้ให้นะครับนะเมื่อกี้ใบ้ให้แล้วขอใบ้รอบสอง ในวันที่สามเป็นเนี่ยจะมีขบวน รถไฟที่ถ่ายแน่นอนคือ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลือนะครับต้องลุ้นกันเอาเอง อ่ะ วันนั้นนะครับจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนะฮะ แน่นอน จะจัดรถไฟให้ท่านผู้ชมทั้งวันทั้งคืน นะฮะรอดูรอติดตามได้เลย แล้วเจอกันนะฮะในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอเค ได้เวลาออกครับ มา
โปรดทราบตำรวจไม่ได้การชลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเชื่อมล่องที่หนึ่งหนึ่งสอง
ร้อนนะครับถ่ายไม่ไหว
เราส่งผู้โดยสารสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสารสถานีเจ้ากิจ
ได้เวลาออกได้ฮะ
ปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ก็ไปจ่อยทิ้งที่ทับกิจนะฮะ ป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพ บ้านตาคีช่องแคจันเสน บ้านหมี่ลพบุรีหนองโดน บ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์นะฮะ อยุธยาบางปะอินเชียงราก รังสิต ดอนเมืองรังสีบางเขน นิคมรถไฟกมสิบเอ็ด ชุมทางบางซื่อสามเสนและกรุงเทพ เป็นสถานีปลายทางทั้งหมด อ่า โอเค วันนี้เอาแค่แบบเซิร์ฟๆไปก่อนนะฮะ ในสามวันเนี่ย ยี่แปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ย เซิร์ฟเซิร์ฟไป เดี๋ยวสามเอ็ดเนี่ย จัดเต็ม รอติดตามได้เลย รอชม รอดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ